มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญญาภาเขียวมณี สังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ขอเสนอนวัตกรรมในหัวข้อเรื่อง ระบบทำให้บริสุทธิ์ของผลึกนาโนเซลลูโลสด้วยแคลเซียมไฮดรอกไซด์ค่ะ ในวัสดุแบคทีเรียเซลลูโลสนะคะ จะมีความเป็นผลึกสูง สามารถนำไปสกัดเป็นผลึกนาโนเซลลูโลสได้ค่ะ วิธีที่นิยมทั่วไปนะคะ คือการแยกสลายด้วยกรด หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำผลึกให้บริสุทธิ์ โดยเข้าสู่กระบวนการไดอะไลซิสเปลี่ยนน้ำทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า เจ็ด วันค่ะ นับว่าเป็นระยะเวลาที่นานและใช้น้ำในปริมาณมากในการทำให้ผลึกนาโนเซลลูโลสบริสุทธิ์ ดังนั้นนะคะ เราจึงออกแบบระบบการทำให้บริสุทธิ์ของผลึกนาโนเซลลูโลสด้วยแคลเซียมไฮดรอกไซด์ค่ะ โดยมีการไหลของน้ำแบบวนภายในระบบ ซึ่งจะช่วยลดปริมาณน้ำที่ใช้ในการไดอะไลซิส และด้วยระบบที่มีน้ำไหลวนนะคะ จะช่วยให้เกิดปฏิกิริยาสะเทินระหว่างแคลเซียมไฮดรอกไซด์และกรดซัลฟิวริกที่เป็นกรดส่วนเกินค่ะ จึงทำให้สารแขวนลอยผลึกนาโนเซลลูโลสเข้าสู่สภาวะเป็นกลางได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนการทดสอบนวัตกรรมนะคะ เราจะเริ่มจากทำการอัดแคลเซียมไฮดรอกไซด์ร่วมกับสารยึดเกาะได้แก่ไฮดรอกซีเอทิลเซลลูโลสและไมโครคริสตัลลีนเซลลูโลสด้วยเครื่องอัดไฮดรอลิกค่ะ เมื่อได้ก้อนแคลเซียมไฮดรอกไซด์มาแล้ว จะนำมาใส่อุปกรณ์ที่ออกแบบขึ้น ภายในอุปกรณ์จะมีการติดตั้ง mesh เพื่อป้องกันตะกอนตกลงสู่ด้านล่าง หลังจากนั้นล้างระบบทำให้บริสุทธิ์โดยการเติมน้ำลงบีกเกอร์ หย่อนสายยางลงทั้ง สี่ เส้น เปิดปั๊มให้น้ำไหลเพื่อล้างภายในระบบและปรับอัตราการไหลของน้ำอยู่ในระดับต่ำ สาม เทน้ำล้างระบบออก หลังจากนั้นเติมน้ำปราศจากไอออนปริมาณ หนึ่ง ลิตร ในทั้งสองบีกเกอร์ ติดตั้ง mesh กับอุปกรณ์ ใส่ก้อนแคลเซียมไฮดรอกไซด์ที่ผ่านการอัดแล้ว และใส่สารแขวนลอยผลึกนาโนเซลลูโลสที่บรรจุอยู่ในถุงไดอะไลซิสลงในบีกเกอร์อีกฝั่ง สี่ เปิดปั๊มจะทำให้น้ำไหลผ่านก้อนแคลเซียมไฮดรอกไซด์ทำให้เกิดการชะอยู่ตลอดเวลา ห้า วัดค่า พี เอช ในบีกเกอร์ที่มีถุงไดอะไลซิสควรมีสภาพเป็นกลาง ประโยชน์ที่ได้จากนวัตกรรมนะคะ หนึ่ง เทคโนโลยีการทำให้บริสุทธิ์ของผลึกนาโนเซลลูโลสด้วยแคลเซียมไฮดรอกไซด์สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในด้านการใช้น้ำปราศจากไอออน และประหยัดเวลาทำให้สามารถผลิตได้มากขึ้นค่ะ สอง สามารถขยายขนาดของระบบได้ตามความต้องการเนื่องจากเป็นระบบที่ง่ายต่อการติดตั้ง สาม ผลผลิตที่ได้จากระบบคือแคลเซียมซัลเฟต สามารถสร้างมูลค่าหรือนำไปใช้ต่อในอุตสาหกรรมอื่นได้ เช่น อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง อุตสาหกรรมอาหาร เป็นต้น ดิฉันขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ